เวลาเล่นเกม เซเว่น เห็นไหม ช่วงพัก ช่วงพักการงาน พักพักเบรก กลับมาบ้านมาต้มมาม่ากินดู แพทจะต้มมาม่าแบบนี้แหละ เอาเส้นใส่หม้อลงไปแล้ว อันนี้มันเป็นแบบน้ำ มีแบบแห้งแบบน้ำเหรอ จะลองดูใส่ถั่วงอกด้วย ใส่ลูกชิ้นด้วย แกะออกมาก็มีสองห่อแบบนี้ อันนี้ห่ออะไรไม่รู้เนี่ย แกะดูดิ นี่คืออะไร เป็นผงผง ผงซุปมั้ง ผงซุปแน่เลย อันนี้ก็เป็นน้ำ ใส่เจียมเจียมใส่เจียมเจียม ลูกชิ้น จะ ใส่ลูกชิ้นด้วย
You smell burned.
ฮะ
You smell burned.
อ๋อคุณเริ่ม จะใส่ลูกชิ้นด้วย อยากกินลูกชิ้นด้วย ต้มลูกชิ้นใส่ไปด้วย ใส่กี่ลูกลูกชิ้น ใส่ไปสามลูกก็ได้ สี่ลูกหิวตาลาย กินแล้วจะนอนไหม กินแล้วก็ต้องไปทำงานนะจ๊ะ ใส่ไปสามลูกเลย สี่ลูก สามสี่ลูกใส่ไปโลด โอ้ย ต้มมาม่ากิน เดี๋ยวจะเอาเอน้ำซุปไอ้นี่ใส่เห็นไหม น้ำซุปต้มจืด
ว่าชายหนูเหรอ ว่าชายหนูเหรอ อืม
ถ่ายไอ้นี่อยู่ นี่ถ้วยก๋วยเตี๋ยวเห็นหนูด้วย
มันเห็นหนู
เห็นถ้วยก๋วยเตี๋ยวแม่ด้วย แล้วก็ใส่ลงไป
ไง
เผ็ด แซ่บ เผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บสะใจ ได้เส้นหรือยังเส้นได้ที่ยัง กินแบบน้ำและกินแบบแห้ง อันนี้จะลองกินแบบน้ำดู ก็น้ำน้ำซอสก็คล้ายๆกันนะนะ ไม่ต่างกันเท่าไหร่ เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วก็เดี๋ยวจะเอาน้ำใส่ ใส่ลูกชิ้นไปด้วย แซ่บๆเลย แล้วก็จะเอาน้ำอะไรนะ ต้มจืดอะน้ำซุปต้มจืดใส่ มันจะได้นัวๆนะขอผักชีหน่อย
Random people are following me.
นะ
Hmm,
พริกไทย ใส่ไปแซ่บเลย แซ่บนัวๆเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวไปตักน้ำซุปมาใส่ก่อน นี่ได้แล้ว น้ำซุปต้มจืด หิวตาลายไปหมดแล้วตอนนี้ ได้เวลาโซ้ยแล้วนะครับ ทำอะไรล่ะลูก
Emailing random people.
ใส่ถั่วงอกด้วยลูกชิ้น ครบหมดอะไม่รู้ออกมาเป็นไง มา กินกัน เลย
Following random people.
กินกันโลด ไปทางนู้น มาย้ายนู้นนิดหน่อย นี่แหละมาม่ารสนี้เลย เออ แล้วไหนอะกระดาษทิชชู่ มันต้องเช็ดหน่อย มันเปื้อน ขยับกล้องนิดนึง ขยับกล้องนิดนึงนะจ๊ะ มากินกัน ชิมไหมเคเว่น
Pet.
เผ็ด
Not my dry.
มันไม่ dry เคเว่นต้องกิน dry
People I don't know.
มันจะเป็นแบบซุปแบบนี้
Uh, blah, blah, blah.
อืม
Follow Kevin H.
หวานอะ
Mm.
เผ็ดอะเผ็ดแต่มันหวานเอามีรส
<laughs> มันไม่มี music.
อย่าเปิดมิวสิก
มันไม่มี
เออเข้ากล้องแม่
มันไม่มี
อืม แพทต้องหาอะไรใส่ อ้าวมันจืดไปหน่อย มองเห็นกันไหม
Who is that person?
ได้มาแล้ว ต้องใส่น้ำส้มหน่อย ต้องใส่พริกน้ำส้ม ไม่งั้นมันจืดไปหน่อย แดงเถือกเลยทีนี้ ถ้ามาแบบแบบแห้งอร่อยกว่า มันได้รสชาติมากกว่ากัน ร้อน ดูดิ แต่ลูกชิ้นใหญ่เลยแล้ว ทำอะไรอ่ะ
อืม อ่ะ ก็บอกว่า
อากาศก็ร้อน กินก๋วยเตี๋ยวร้อน
So many people doing live.
แซ่บ มา อ้ำอ้ำเลย จะเปิดเพลงเห็นมันจะเข้ากล้องแม่
Okay. Earphones.
อืม ไม่มี earphone ตอนเนี้ย
Huh? Why me earphones?
อืม
อะไรมี ต้องใช้ในกระเป๋า
เผ็ด แบบแห้งอร่อยกว่าแพทว่า น้ำไม่อร่อย
ไม่ใช่มีนี่เหรอ
ได้ไหม อืม
You put a little and then louder. มันไม่ต้องมีแค่ one อะ
อะไรอ่ะ
ไม่ชอบ headphones. โอเคปะ โอเคปะ
เอ้ยเผ็ด อันนี้ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ ใส่อันนี้ไปด้วยเผ็ด พริกน้ำส้ม
อืม เห็นไหม
ลูกชิ้น
เนี่ยเห็นไหม
อืม อืม กินลูกชิ้นบ้างควันตุยๆร้อนละ ซองเดียวก็ไม่หมดนะ ใส่ผักใส่นู่นใส่นี่ใส่เครื่องไปเยอะเต็มถ้วยเลย ซดน้ำหน่อย กี่โมงอะ สามโมงครึ่ง เดี๋ยวห้าโมงก็ต้องออกไปทำงานอีก นี่พักกลางวันนะเนี่ย
อืม
พักเบรก กลับมากินข้าวบ้าน ช่วงเบรก เบรก สองชั่วโมง สองชั่วโมงครึ่ง อืม เผ็ด อืม เออ ให้มันเย็น ไม่ไหวเท่านี้ก่อน เผ็ดน้ำมงน้ำมูก หาน้ำเย็นกินก่อน ตกลง แบบนี้ไม่อร่อย แบบแห้งอร่อย กว่า
Dry one's better.
แบบแห้งอร่อยกว่า